วันนี้ท่านผู้ชมนะชาวโซเชียลก็แห่แชร์ภาพหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐที่ประกาศไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยรถเมล์ร้อนเนี่ยนะครับจะต้องสูญพันธุ์ไปวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ใช้ Facebook เนี่ยกลับมาแชร์ภาพนะจากเพจ Facebook ของพรรคพลังประชารัฐนะที่เคยโพสต์ไว้เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเป็นการประกาศนโยบายท่านผู้ชมนะฮะเพื่อหาเสียงเนี่ยของพรรคพลังประชารัฐระบุว่านะฮะเนื้อหาใจความตามภาพเลยปี หกสิบห้า รถเมล์ร้อนจะต้องสูญพันธุ์นะปัจจุบันนี้นะฮะวันนี้ที่ผมเล่าข่าวเนี่ยวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังเห็นวิ่งอยู่นะรถเมล์ร้อนเนี่ยไม่เห็นหายไปเลยไม่เห็นสูญพันธุ์ตามที่พรรคพลังประชารัฐระบุนะฮะยังวิ่งรับส่งผู้โดยสารอยู่อย่างปกติท่านผู้ชมอันนี้คือการหาเสียงนะถ้าพูดก็พูดนะฮะเราก็ต้องเคารพนะทุกคนก็เคารพในกฎในเกณฑ์ในเมื่อพรรคพลังประชารัฐเป็นหนึ่งในรัฐบาลนะเบอร์หนึ่งรัฐบาลนะครับเถียงไม่ได้เลยเรื่องนี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นนโยบายเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ดีนะผมไม่เห็นทำเป็นรูปธรรมสักทีหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยก็คือทำตามที่รับปากไว้อย่าดูถูกคนที่เลือกคุณมานะเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะมันคือนโยบายที่คุณได้มาเพราะนโยบายที่คุณหาเสียงไปคนที่เลือกคุณเขาก็เลือกตามนโยบายเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ทำเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการดูถูกการดูถูกคนที่เลือกคุณมาดูถูกคนไทยทั้งประเทศเลยไหมดูถูกคนที่เลือกคุณมาด้วยไหมเพราะว่ามันเป็นการไม่รักษาคำพูดเพราะว่าเราเป็นรัฐบาลนะเราหาเสียงเราจะสร้างสังคมที่น่าอยู่ประเทศไทยที่น่าอยู่เพื่อประชาชนคนไทยรถเมล์ร้อนจะต้องหายไปนะจากประเทศไทยจะทำอย่างไรหรือถ้าไม่ใช่รถเมล์ร้อนอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันระบาดอยู่ณขณะนี้รถเมล์ร้อนก็จำเป็นนะจ๊ะนะจำเป็นจะต้องใช้อยู่เพื่ออากาศที่มันโปร่งมันโฟสะดวกสบายแต่ขอได้ไหมเปลี่ยนทันทีเถอะมันเก่าค่ำคืบไปหมดแล้วอ่ะพื้นก็ผุก็พังบ้างเบาะก็โยกไปโยกมานั่งนั่งอยู่กูไม่รู้กูจะหลุดไปตอนไหนเพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นรถเมล์ที่มันใหม่ขึ้นไหมนอกจากรถเมล์ร้อนก็ยังคงอยู่ก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรนะแต่ขอให้มันเห็นการเปลี่ยนแปลงตามที่บอกที่แจ้งไว้หน่อยวิธีการแก้ปัญหาไม่ยากครับหนึ่ง ทำตามนโยบายที่บอกนะว่าจะรถเมล์ร้อนจะต้องสูญพันธุ์จะต้องหมดไปหรือจะเปลี่ยนรถเมล์ใหม่ก็ยินดีไม่มีปัญหาก็ถือว่าได้ทำสองทำไม่ได้ลบโพสต์ไปเลยเชื่อผมหรือข้อสามเนี่ยอย่างที่เคยเคยทำครับโทษจำนำข้าวโทษไปเลยนะเพราะรถเมล์ร้อนเปลี่ยนไม่ได้เพราะเราขาดทุนเรื่องจำนำข้าวอะไรก็ว่าไปตามบริบทของแต่คนที่จะพูดแต่สุดท้ายคนที่เขาฟังหรือเขารับรู้นโยบายงวดหน้าเจอกันเลือกตั้งคราวหน้าถ้าใครเลือกอีก ไม่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงแต่ผมคนหนึ่งที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้เลือกพรรคนี้นะแต่มาได้ยังไงก็ไม่รู้ท่านผู้ชมสงสัยไหมผมก็ยังงงๆอยู่เลยนะว่ามาได้ยังไงขอบคุณนะครับสวัสดีครับ